กินอะไรดีอ่ะพี่นิ้ง เมนูข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเมนูสร้างสรรค์
เดี๋ยวเปิดเมนูดูก่อน
อ่ะดูซิดูซิ ฮึบ เยอะแยะมากมายเลยอ่ะอยากกินแล้วอ่ะ
อยากกินใช่ไหมเดี๋ยวพาไปกินเลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
Inside Society ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทานเมนูไรซ์เบอร์รี่กันนะ
จริงเหรอได้กินจริงเหรอ
เรา ได้กินจริงๆ ตามเมนูนี้เลย แล้วก็มีหลากหลายเมนูด้วยทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน
วู้ งั้น
ไปกินกันเลยไหม
ไปะเริ่มเลยหนังสือวาง
ไป ค่ะ
เอาไปค่ะคืนไปค่ะ คืนค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเราก็มาอยู่ที่บูธแรกของ เอสแอนด์
ค่ะ
พี สวัสดีค่ะเชฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำเมนูให้หนูสักนิดนึงพอดีหนูแบบเป็นคนกินคลีนผอมๆอะไรอย่างเงี้ยควรกินอันไหนดีคะ
ก็เป็นข้าวผัดไรซ์เบอร์รี่ของเราอะครับตตอนนี้เรามีตัวตัวนี้ครับเป็น
อันนี้เป็นตัวข้าวผัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นมี
อันนี้เป็นอาหารไทย
ใช่ครับเป็นอาหารไทยแล้วก็มี
มีอะไรบ้างเอ่ย เปิดดูหน่อย
มีมีแกงแกงเขียวหวานหมูนะครับกับมะเขือ
ค่ะ
ค่ะ
ม่วงนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้เป็นแกงแกงเผ็ดไก่นะครับกับยอดมะพร้าวนะครับ
ค่ะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
สวัสดีค่ะ
Blue Elephant นะครับ
ค่ะมีเมนูไหนที่เด็ดๆแนะนำให้หนูบ้าง
ก็มีเอ่อมัตตบะนะครับมัตตบะไก่นะครับเป็นแป้งไรซ์เบอร์รี่นะครับ
ค่ะ โอ้
อ่ะดูของคาวไปแล้วเดี๋ยวมาดูของหวานกันบ้าง
ครับ ของหวานเป็นหม้อแกงนะครับ
ค่ะ หม้อแกง
ค่ะ
หม้อแกงแป้งไรซ์เบอร์รี่ครับ
อ๋อ อันนี้คือทำจากไรซ์เบอร์รี่เหมือนกัน
ครับใช่ครับ
Let's it go ปล่อยให้เป็น ห้ามหนูค่ะเชฟอ๋อไม่ห้ามเหรอ
ครับผม ไม่ห้ามตามสบได้ตามสบายเลยครับ
<laughs> เชฟคะน่ารักมากๆเลยอ่ะ
น่ารักค่ะ
อันนี้ทำจากไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันหรือเปล่า
ครับผม
ให้
ให้อโนโดเรมอน
ให้ ให้
อโน
ให้
โดเรมอน
เล่นอะไรอ่ะ อันโนโดเรมอนบี
ภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น
อ๋อภาษาอืม
เราอยู่เราอยู่ที่บูธซูชิ
อันนี้คืออะไรคะเชฟคะ
เป็นกุ้งเทมปุระทอดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีไรซ์เบอร์รี่ เป็นผสมทำด้วยข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
คือข้าวเราจะใช้เป็นไรซ์เบอร์รี่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะมีส่วนผสมของข้าวญี่ปุ่นนิดหนึ่งครับ
ถ้าหากพูดถึงข้าวไรซ์เบอร์รี่เราก็ไม่รู้เลยว่าสามารถผสมเป็นเครื่องดื่มได้ด้วยอ๋อ
อ่าน่าสนใจมาก มันมีเมนูอะไรบ้างคะ
ค่ะ
นอกจากจะเป็นกาแฟนะคะ เรายังจะมีไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
milk ด้วยนะคะ
อืม
อ่าตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของของเราเลย
ว่า อืมคุณผู้ชมค่ะหลังจากนะคะที่เราไปดูแต่ละร้านมาแล้วนะคะ ในการที่นำอาหารเนี่ยมาแปรรูปเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มาเป็นอาหารต่างๆละลานตาที่วางอยู่ตรงหน้าตรงนี้อ้าวพี่ก๊อฟยังไง พูดค่ะ
โอเค ก็เอ่อเราก็ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากหลาย ๆ บริษัทนะครับ เมนูทั้งหมดในนี้มีส่วนผสมของข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือบางทีก็เอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาหุงเลย อย่างเช่นเนี่ย
ค่ะ
ซูชิก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ
อ๋อสีสวยมากๆเลยนะคะ
อืม
มีกุ้งด้วย
ใช่
มีข้าวราสเบอร์รี่
ใช่ครับ แล้วก็อย่างเช่นพวกข้าวเนี่ยนะครับ น้ำพริกเนี่ยนะครับก็มาจากแชงกรีล่า
ค่ะ อา
นะครับ แล้วก็อันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศจากประเทศเยอรมันในการทำไส้กรอกตัวไส้กรอกที่
อันไหนคะพี่
ตัว
ก็คือ
มีส่วน
ไส้กรอกนี้นะคะ
ใช่ครับ
ไส้กรอกนี้ทำจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เลย
ของ ใช่มีส่วนผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับซึ่งอันนี้ก็คือเป็นของเอ่อร้าน
ค่ะ
เอส แอนด์ พี คือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเนี่ยเราช่วยชาวนาจริงๆแล้ววัตถุประสงค์คือตั้งมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
ค่ะ
นี่เวลาน้ำท่วมแต่ละครั้งเนี่ยคนที่ได้รับความเดือดร้อนจริงๆ ก็คือทางชาวนานี่แหละ
อืม
นะครับก็คือไม่มีทั้งในเรื่องของการทำมาหากินอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นการเอาโนว์ฮาวก็ดีหรือว่าเอาตรงนี้ลงไปให้เขาเนี่ยมันสามารถจะช่วยในด้านของอาชีพให้เขาได้เกิดความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนทางอาชีพ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยเรื่องความมั่นคงทางราคาด้วย
อืม คุณผู้ชมคะเพราะว่าเราเป็นรายการ Inside Society นะคะ เราเลยมีความพิเศษ ยังไงคะพี่ก๊อฟ
นี่ครับเอ่อสองกระปุกนี้ที่วางอยู่เนี่ยเป็นตับบดเสวยนะครับฝีพระหัตถ์ของพระองค์โสม
ค่ะ อืม
ซึ่งมีชื่อมากแล้วก็รสชาติอร่อยมาก
คุณนิ้งเนี่ยนะคะบ่นกับดิฉันว่าอยากทานมากเลยไหน ลองเลยค่ะ คุณนิ้งค่ะ
มีสองสูตรนะครับ
คุณผู้ชมคะมีสองสูตรด้วยนะคะ
สูตรแรกเป็นสูตรธรรมดาครับ
อันนี้ธรรมดา
ใช่ครับ แล้วก็มีผสมเหล้ามาซาร่า
คุณนิ้งเริ่มกินจริงกันนะคะ เพราะเธออยากกินมากเลย คุณผู้ชมพูดเลยนะคะ เป็นยังไงคะ หน้าตาอร่อยเกินจริงมากเลยนะคะ
อร่อยค่ะไม่ได้อร่อยเกินจริงนะ
เพราะว่า
อร่อยจริงๆ
ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะหิวกันแล้วนะคะ กินตอนกลางคืนอ่ะไม่อ้วนหรอกเพราะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ Inside Society ค่ะ เราทั้งสามคนขอไปทานต่อดีกว่านะคะ แต่ว่า Biz Society นะคะ จะมีเรื่องราวแวดวงธุรกิจยังไง ติดตามไปดูเลยค่ะ ตอนนี้ขอกินก่อนนะคะ <laughs> เรากินก่อนดีกว่าพี่ก๊อฟ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Biz Society วันนี้เราพ คุณผู้ชมมาอยู่ที่งานมหกรรมนันทนาการอาเซียน ซึ่งในครั้งนี้นะคะ เขาได้ยกทัพมาทั้งหมด สิบ ประเทศเลย แต่ว่าในแต่ละประเทศจะมีกิจกรรมนันทนาการอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักนันทนาการกรมพละศึกษา จัดงานมหกรรมนันทนาการอาเซียน ภายใต้แนวคิด สีสันนันทนาการอาเซียน มหกรรมแห่งความสุขและสนุกที่ได้ยกทัพอัตลักษณ์ต่างๆของกิจกรรมนันทนาการอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ สู่ประเทศไทย นำโดยดรกิติพงษ์โพธิมู อธิบดีกรมพละศึกษา นางสาวดารณีลิขิตวรศักดิ์ ผู้อำนวยการสำนักนันทนาการพร้อมด้วยผู้แทนทูตวัฒนธรรมนันทนาการอาเซียน มาร่วมพูดคุยถึงกิจกรรม สำหรับงานมหกรรมนันทนาการอาเซียน ได้รับความร่วมมือจากกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง สิบ ประเทศ เพื่อสร้างความสมานฉันท์กับชาติต่างๆ ในกลุ่มสมาชิกสมาคมอาเซียน เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชาชน ได้มีความรู้ ความเข้าใจ ในเอกลักษณ์ทางนันทนาการของสมาชิกกลุ่มประเทศอาเซียน โดยกำหนดจัดงานขึ้นในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม ณ ตะวันนาไนท์พลาซ่า ถนนเลียบหาดพัทยา จังหวัดชลบุรี และวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ณ ศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค จังหวัดอยุธยา ได้ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ภายในงาน พบกับกิจกรรมเปิดโลกทัศน์ด้านนันทนาการ กับนิทรรศการด้านนันทนาการของ สิบ ประเทศอาเซียน การแสดงด้านนันทนาการในประเภทต่างๆ สนุกสนานไปกับการละเล่นพื้นบ้าน พร้อมชมงานและสาธิตการแสดงสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆจาก สิบ ประเทศอาเซียนค่ะบริษัทเทคโนเซลเฟรจำกัด ผู้นำเข้าและจำหน่ายฟิล์มกรองแสงรถยนต์และอาคารลามิน่า ฟิล์มกลุ่มพิเศษลูมา เดินหน้าขยายธุรกิจนวัตกรรมใหม่ล่าสุด เปิดตัวฟิล์มนิรภัยติดกระจกนอกรถคุณภาพสูงจากสหรัฐอเมริกา เร ฟิล์มสุดแกร่งเคลือบเซรามิก hard coat มาตรฐานความแข็งแกร่งระดับ หก เอช ที่ผลิตโดยเบรกรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลสหรัฐอเมริกา ได้รับความนิยมอย่างมากจากเจ้าของรถยนต์ระดับหรูและรถยนต์ระดับ high-end ในหลายประเทศทั่วโลก ด้วยคุณสมบัติในการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกระจกรถยนต์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์เบรนะคะ ก็เป็นฟิล์มนิรภัยติดด้านนอกรถจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งทางบริษัทเทคโนเซลเนี่ยในฐานะผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายก็มีความภาคภูมิใจมากนะคะ ในการที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาสู่ท้องตลาดเมืองไทย เพราะว่าจริงๆแล้วมีลูกค้าถามกันมากมายเลยว่า เอ๊ะทำไมจะต้องมาติดนอกรถด้วย เราก็บอกว่าติดด้านในรถแน่นอนว่าเวลากระจกแตกแตกอย่างปลอดภัย แต่ว่าหลายท่านบอกว่าไม่อยากให้แตกเลยได้ไหมเพราะว่ากระจกแท้จากโรงงานเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่ดีๆต่างๆมากมาย เขาไม่อยากให้กระจกแท้จากทางโรงงานของเขาแตกเลยนะคะเพราะว่าเวลาไปเปลี่ยนกระจกเนี่ยบางทีก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าเอ๊ะร้านเปลี่ยนกระจก ถ้าเกิดมีมาตรฐานงานจะเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร ก็เป็นที่มาว่าทางเทคโนเซลพยายามเสาะหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะก็มาเจอเบรนะคะที่ผลิตที่สหรัฐอเมริกา แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลจากทางซิมาโชด้วย เจ้าเบรเนี่ยนะคะมันผลิตจาก พี อี ที พี อี ที Multi-Layer Material นะคะที่ให้ความแข็งแรงแข็งแกร่งมากนะคะสามารถป้องกันแรงกระแทกได้ถึง สี่ร้อย ฟุตปอนด์นะคะรวมทั้งที่บริเวณพื้นผิวของเขาเนี่ยจะมีสารเคลือบแข็งที่ระดับ หก เอช เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานใบปัดน้ำฝนก็จะไม่ทำอันตรายต่อพื้นผิวฟิล์มแต่แน่นอนว่าใช้ระยะยาวมันก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเป็นรอยเป็นอะไรบ้างนั้นฟิล์มเบรเองเนี่ยเราจะมีจัดจำหน่ายด้วยกันอยู่สองรุ่นก็คือ Eco Skin นะคะที่มีการรับประกันเนื้อฟิล์มไม่หลุดลอกห้าปีนะคะความแข็งแรงแข็งแกร่งปกป้องกระจกหน้ารถนี่ไม่ต้องห่วงดูแลเป็นอย่างดีนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือ Windshield Skin Windshield Skin ตัวนี้เป็นเนื้อฟิล์มสองชั้นก็คือ Top กับ Base Skin ตัวนี้นอกเหนือจากการรับประกันเนื้อฟิล์มห้าปีว่าไม่หลุดลอกแล้วเรายังมีการรับประกันการกันรอยบนผิวฟิล์มด้วยเรียกว่าภายในระยะเวลา สิบแปด เดือนนะคะถ้าเกิดรอยบนผิวฟิล์มนี่เราก็จะมีการเปลี่ยนฟิล์มให้ฟรีก็คือเพดานลอกชั้น Top Skin ด้านบนออกนะคะก็ติด Windshield Skin ชิ้นใหม่ทับลงไปเท่านี้กระจกรถของท่านก็จะกลับมาแข็งแกร่งดังเดิมนะคะสำหรับสินค้าช่วงนี้นะคะโปรโมชั่นช่วงนี้จะเป็นของ Windshield Skin นะคะเพราะว่าตัว Eco Skin เนี่ยเราจำหน่ายบานเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แต่ Windshield Skin เนี่ยราคาปกติ สองหมื่นสามพัน บาท ช่วงนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะก็ใช้บริการได้ที่ศูนย์ของเบรทั่วประเทศค่ะ
สำหรับ Biz Society ในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ ตอนนี้ตักกี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ